หัวหน้าดอนเนเลอนอนเชื่อเมื่อคืนนี่นะ
นอนนี่แหละ
โอ้ตื่นมากระลักปั้นโลด
เออลักปั้นโลดจะมาเขาเปลี่ยนใจเขาไปปั่น
โอ้ ปิงไปเลยนี่ ปิงเป็ดเป็ดหัวทาบี เอ็ดแล้วเติมพลังปะนี่ โอ้ปั่นสิแล้วแล้วพู อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้สิแล้วแล้ว โอ้เพื่อรักปั่นเขาอันนี้ฮะ
เอาเคยว่าเป็นเลย
เออ ปาดมาหัวหน้าเจอ เขาตะดอนปั้นเข้าแล้วหัวหน้าดอนปั้นเข้าแล้ว คนมานอนอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่อันนี้ มาเพิ่นปั้นสิแล้วล่ะ โอ้ ฮัลโหลนอนเชื่อคืนนี่นะ
นอนรถไฟเนี่ยแหละ
นอนอยู่รถไทยนี่ เก็บมาเชิญนี่ โอ้แล้วแล้วปะนี่ แล้ว ได้ห้าสิบปลายหนึ่งหกสิบหกสิบปลายชอบ แหง อ้าวเดี๋ยวหกสิบปลายคือเก้าโอ้บวาด หัวหน้าดอนเนเลอนอนเชื่อเมื่อคืนนี่นะ
นอนนี่แหละ
โอ้ตื่นมากันลักปั้นโลด
ถ้า เออลักปั่นโลดจังหน่อยเขาเปลี่ยนใจเขาให้ปั่นนะ
โอ้ พอไปปลุกเมื่อเช้านี่เขาปั้นแล้วได้มาจันว้าดู
มาแล้ว
เออ
เจ้าจะคลองลาดยังพันได้มาทำปั่นจังแล้วล่ะ
แล้วแล้วมาจันเอ้า
ได้มาหอยกินไปนี่
ฮะ
ได้ไปเรากินไปนี่นะ
จักแล้วแล้วแต่หัวหน้าเพิ่นในจักหัวหน้าเพิ่นพากินไปเลยเลย เออปั้นแต่เช้าก็ตอนนี้เขาเตรียมท่านอยู่บ่อันนี้นะฮะดุดอยู่นะ
เออตะลุดนะบ่
เออต้นอะไรพัดตัวแล้ว
พี่ต้องไปร้านอื่นนี่นะวันนี้นะบ่ เออ
ทำปั้นเครื่องเลยได้ได้
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยไปนี่ เดี๋ยวหกสิบปลายเหมือนปีนี้ก็ ถือว่าเขารีบลายขนาด
อืมเขารีบ
บวาดเพิ่นสันนิษฐานนี่เพิ่นว่าได้แปดสิบเพิ่นเพิ่นว่าได้
เออ
ประเมิน
บัตร
มานอนเผาแต่เมื่อคืนนี่กะได้แปดชิปปุ่นข่าวดีว่ะเออ้
โอ
มานอนเฮกอเข้าเลยเมื่อคืนนี่มันหนาว้ดิ
โอ นอนผีโลดทั่วขนาด
โอ้ยเผากองเข้าเฮ้ยยังเขาลากเข้า
อืมดี
ว่าคันเมื่อนอนเฮือนน่ะจะสวยมื้อนี้นะ
อืม
เลยพากันนอนนี่เลยว่ามื้อเช้าเฮ็ดแต่เช้าว่ะ
แมนยันมาอยู่ปะนี้บางที
นอนเฮ้อ ชอบ
นะครับ
ก็ยังมีมาใช่ไหมจัก
นะครับพากันเมื่อนอนน้ำเมียสองคนนี่นะ มันมาขาดบ่ได้
ข้า ซักโฮมข้าวโฮม
ยังอันนั้นอยู่
หมอมาซักโคม
ค่าโคมเพิ่นว่า
ร้อนเผิด
เออ
เออเพิ่นก็เลยจึงมาโคม
ไม่เจ็บท้องจักยาเม่
โคขนาดเนาะเมนั่น เอ้า นี่ ถือว่าสำเร็จไปแล้วปีนี้คนเอ้ยยังแต่เอาขึ้นเล้าวันนี้ สบายดีชาวไฟใหม่ทันละอันนั้นซ้ำทันละช่วยหน้าซ้ำชาวไฟใหม่ก็ ปลุกเอาชาวไฟใหม่เมื่อเช้านี่ก็บ้าเป็นชั่วโมง โอ้
จังมือได้มาก
อืม เดี๋ยวเลยเอาจากเป๋าเอาจากชอบ
หกสิบแต่เอาสาม
หกสิบเอาสามโอ้
เอาลายแล้วจากได้ลาย
มาแบะให้ไหม
หัวหน้าดอนนี่บ่เฮ็ดหน้าก็ได้แล้ววันนี้ อืม
เฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดก็
อืม
หน้าเล่าก็ร้อยปลายแล้ว
บ่ได้
โย
เอาก็ก็ก็มา
ไปแต่ละลาดนี่ก็บ่ต่ำแล้ว
นี่ก็มานอนเฝ้าแต่คืนนี่ได้จังใดเลยข้าเจ้าเลยว่าก้อยจะกัก
เออ
ผู้อื่นมาปั่นเราไปจักไหน
แม่นแล้วเมื่อวานนี่เขาเฮามาสองรอบปู
เออ
เออ เมื่อคืนนี้ไปถามอยู่เฮือนนี่ บอกว่าน้ำหัวหน้าดอนแล้วว่าซั่น บ่ได้ดอกว่ะ
ก็เลยมานอนเฝ้าสิเฮากะ
ดีเขาไปปั่นแต่เมื่อคืนนี้ เอาปั่นเข้าไปเลยแล้วแล้วก็ขึ้นหากินข้าวก่อนไปนี่ ยันไก่อยู่ตุ้มนี่แหละ กันเพิ่นบ่พาเอาไปเชยนะ นี่ อ่ะวันนี้ ขึ้นมาก็ได้กินแต่ตำโททุกคนเลยเพราะว่า
ทำโทษแทบก็ปีนี่
เพิ่นว่าสิเฮากินไก่แล้วผัด พอเดี๋ยวยังมีท่านเฮ็ดกินไปเลยเลย นี่ กินแต่ตำโทเกียงตูดโท เอากินข้าวกินน้ำแล้วลุยต่อ โอ้โห ได้หลายแล้วเพิ่นก็เขาก็ โอ้ยังจักล้านวันนี้หัวหน้า
หลายล้านอยู่มื้อนี้นะ
โถ
นั่นแหละจังฝ่าปันแต่เช้านะ
โอ้
เขาเมื่อยท่าอะไรนี่กะ
โอ้ เอาลุยลาดหน้า
เออ
ลาบป่าว่าลาดนาวันนี้ลาดมะม่อนเจ้า ไปเลยเลย ไปวันนี้กิน กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ลุยต่อวันนี้ เอาเขาขึ้นเล้าได้วันนี้ ได้รถแล้วเทเลอร์เด้วันนี้ อ๋อ สองเที่ยวพอดีแล้วเนาะ โอ้
อันนั้นสี่สิบเสว่าเดียว
ไป เลย เยี่ยมแอวตั้งแต่พวก มันได้ยกเฮ้อเลย
เอาเรือขึ้นนั่นนะ เฮ้ยว่าบ่คำสินวดบักรวยบักดี
เจ็บตัวนี้นะ เจ็บตอนค่อยเอาผู้เดียวนะ พอไปผู้มัดถึงเจ้าค่อยผู้เดียวตอนที่ยิ่งนั่น มีผู้ชายนี่ ตอนนั้นพนักนำอีกโอ้
ยกโลด
ค่อยผู้เดียวโลดทั้งโห
โอ้มองรถโบโพงยาวก็ของค่อยหนู
ก็วันนี้ ตกได้รถเป่าเข้าเล็ดลงหันตกได้ลงไหมลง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  บ่ขี่รถไทยขี่รถจักรมาก็ได้ เอา
เจ้าก็รถจ้ะน่ะ
เออนี่ ได้คนละ จักชอบว่าสิบแปดบ่
สิบหก
สิบหก
สิบห้าหรอค่อยเนาะ ของผมสิบหกของค่อยสิบห้าเก้าสิบเอ็ด
อืมโอ้โห โอเคสามสิบเอ็ดเป่าวันนี้เอามือน่าจะสองโล ไป เนี่ยพอเขาตกแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ รถมันมีเช้ากันในนี้แหละกระท้อนแล้วก็ <laughs> พอเขาตกปุเลยกินนี่ ต้องได้แลนตำลังเดียว เชิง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 
จังจัง
ไอ้เชง ไอ้เชงอย่าตกอีกแล้วได้ อย่าตกอีกแล้วตกตก เลือปูปลาปูปลาเออวันนี้โอ้ เฮ้ย
นั่นมันเจ้าเพืองว่ามันมึนมาโล ตามาเชื่อนะเพืองนี่มึนโคตร เจ้าเพืองแล้วมันมึน
สาวแพ้ไหมสาวแพ้ไหม เอาแล้วสาวนี่
แล้ว
คอยสิฮอดเล้ากะ <laughs> ตกสองเธอเป่าเขากะ
ต้องสองเธอ
ขึ้นไปฮอนด้า
พยายามจะลงป้องนี่
ไป
รถค่อยป้องหลายเท่าไหร่
ป้อง
อืม
ว้าเดี๋ยว
ไปโจมนกขึ้นมันก็ได้
โอ้ลายก็ได้
ไปโจมนกขึ้นมันก็ได้
ใช่แล้วมันมีอันนี้ของไว้ผมผมมีหาวันนี้ผมเชื่อเลยเพืองมันรูดตกปุ๊ลง
เดี๋ยวเลยท้อบ่บ่
ของเจ้ามันมีอันนี้เลยมันมีคันนี่ของเจ้ามันมี
มาเท่าไรลุงจะไหน
เออ
ฮอนด้าก็ได้
เอาเอาเอา
อย่ามองกันนะ
โอเค
ไปโยนเลยนี่นะเพื่อเขาอยากจะลงป้องนี่
ขึ้นก่อน
มันมีแค่นั้นนะ
ไปกับแกว่งกับแกว่ง
ไหนไหนลูกเชิญไปไหนไหน
อืม
เงียงเลย
ปีชาปุ๊บเอา อยู
จมจ่มน้ำตาจะเป็นน้ำโตบอมไป
ไก่ไก่เขาเอาไปเลี้ยงจ้อย
อืม ก็ไปเลี้ยงจอยดอกไก่
แกคนเองบอกเขานั่งหน้าแกเขาเลย
น้ำเอาเลย
โอ้ เรียบร้อยไปดิ ยังอีกลบหนึ่ง
โอ้ย
ติดเราเอามา
เราหมดแล้ว
ดิดเราหมดโดนี่
ดินเราหมดละเธอ
โอ้ย
หมดที่เราละนี่ มา ไปรบกวนฟ้าเลย
หมดนั้น หมดน้ำอ้อยหน้าเอาเอ็มร้อยเฮา
เออเอ็มรถใครอยู่ไหน
อืม
เมียเรา
เธอเด้หัวหน้าเพิ่นเด้
โอ้โหใจฉันแหละ
เพิ่นเอ็ดสมอยอยู่เด้หัวหน้าเพิ่นเนาะ อ้าวรอบสุดท้ายบัดนี้ นี่
พอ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 ดี
เอาเงี้ย เอา เลิกจอกเลยพอดีครบเรื่องนี้เลย
เอาวันนี้เรียบร้อยวันนี้
ข้าวก็ยังเลิก
มาแล้ว
กินเยอะข้าวกินไม่น่านี่
เนาะ ไปลุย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 วันนี้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยแล้ววันนี้ทุกคนเลย สว่างใจแล้ววันนี้ จะไปเชื่อก็ได้ไปวันนี้เข้าแล้วล่ะ อืม วันนี้มาฮอตเพลง เฮ็ดไปเดี๋ยวกินนะอันนี้ ขาเป็ดบหรือหมู
อาเป็ด
ขาเป็ดสองขา
สาม
สาม
สามขาโอ้ เอาไปเอามาได้กินขาเป็ดแบบนี้เป็นอะไรต้มเอา
ต้ม ต้มชม
ต้มเป็ด
ต้มขาเป็ด
ไก่น่ะรอดไปทุกคนเลยอืม
ไก่ไปลงอีแตง
ไก่ ผู้บักใหญ่หนึ่ง เพื่อกระใจบุญปะนี่โอ้บ่ได้กินไก่ช้ำ เพื่อเพื่ออันจัดการก็โอ้เพื่อกับบิกาเพื่อกับบิกาเอาไปเอามารอดไก่นะ เข้าไปเลี้ยงแล้วเอาเขาไปเลี้ยงแล้วเขามาเพื่อบิกานั้นแหละค่อยเอาไปเลี้ยงนะว่าจัน เพื่อเขาไปเลี้ยงพร้อม ไปซื้อเอาคาเป็ดมากินปะนี่ นี่มาตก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 นี่ไก่นะตัวบักใหญ่ทุกคนนะนี่เบิ่งเอานี่ พอซื้อมาว่าอันกิน ตอนนั้นปั่นเข้าเพิ่นว่าได้เอามาแล้วเพิ่กับบิกาอันจัดการมัน ก็เลยเลี้ยงต่อปะนี่ แล้วก็มีคนจะเลี้ยงต่ออยู่แล้วละเขาว่าจะเอาพันธุ์มันมันตัวใหญ่ดีว่าซั่นเอา ไป
ทุกคนเฮ้ยแน่ว่าไปเฮ็ดอย่างนอนตายเขารออยู่ โอ้ยโอ้ยล่ะ
เรียบร้อยบัดนี้โอ้ย ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเรียบร้อยแล้วบัดนี้
โอ้ยหัวใจจะไปวิ่ง เออหลายชอบเติบอยู่
จะไปเชื่อก็ได้ไปบัดนี้
เออ
จะไปไทยก็ไป
เอาเราล่ะ
ไปเยอรมันก็ไปแล้ว
เรียบร้อยลงมาแล้วไม่สับไปใหม่ขึ้นไปเก๊กะเขาแล้วบัดนี้ อืม หนเขาขึ้นเรียบร้อยทุกคนเลย เรียบร้อยเซ็ตพิธีปีนี้ ปีหน้าว่ากันไหม เอาบัดนี้ก็ออกกินข้าวกินน้ำอยู่หน้าพะแล้วบัดนี้
บึ้งจะได้
บัดนี้มาฮอดหน้าแล้ว กินต้มเป็ดต้มขาเป็ด
มาเลยมาเลยต้มเป็ดต้มเป็ด
คนหนึ่งหายแล้วคนหนึ่ง ไปหาเกลียวเข้าแล้ว
แม่ช่วยเข้าได้
เลยจะไปไม้ดีเยอะบ่
เยอะบ่
นี่หาเป็ดหาเป็ดเนี่ยโอ้ต้มแซ่บๆนะลองเลย
แซ่บบ่
แซ่บเด้อโอ้ยมดอยู่นี่
มีเยอะแล้ว
เสียดายค่อยกินตำโทแล้ว
อืม
โอ้ย
แซ่บเลยแซ่บเลย
ไปซื้อรถบาทนึง
น้ำบุกมัดกินกับจัก แซ่บเลย
เสียดายอย่างเดียวมีน้ำอ้อยนา
น้ำมันเพิ่นมีเยอะหรอก
ขีดหมดจบแล้ว
กับเอ
รจนาเดฮันดาอดเขาอีแล้วรจนามานี่
ลงเห็นแล้ว
ไปโรงเรียนบ่
ลงเฮละ แม่นบ่ลงเฮน
เพื่อเบียดเนื้อ
ฮะ
เบียดเนื้อ
เกิบมันเห็นโม่
เห็นเยิน
แน่นอนนะ
อยู่บนนอนเพื่อแล้วรจนานะ
บ่เกิบเห็นโม่
โอ้ย
นี่เสียงปะเลย
แล้วก็กินข้าวไปแล้วแล้วก็ไป หน้าเอ้ยโตบัดนี้หน้าป้าแม่ชาวแพใหม่เพิ่นก็กำลังปั่นอยู่ เขาน่าจะร้อยห้าสิบปลายชอบเพิ่นแล้วเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่มาซอยเด้เพิ่นบอก คนเข้าอยู่เดี๋ยวนี้ห้าเน็ตร้อยปลายชอบปูว่าซั่น ทางรถค่าทางรถพี่เลอเพิ่นเอาไป ตอนนี้ก็ไป อ่าพี่เลอนี่ รถค่าละ โอ้ แถวนี้ก็ยังมีทันแล้วนี่นะ รถค่าแล้วพู โอ้เสียงรถอันตรายแท้ เจ้าจนดีขึ้นมันโอ้ เนาะ เห็นแล้ว เอาเลยคันนี้ บ่ต้องชุกคันนี้ <laughs> หยุดส่งมองคือเก่า ดินมันทะละนะ โอ้บ่ไปเว้ย ดินมันยังอ่อนอยู่ ดินกลางหน้านี่ ไป นั่นเลยหมอนี่บ่เป็นผู้ชุกนะโอ้ย แนวทรดีเฮน อ่าชุกเออ จะไปไหมผู้ขึ้นไปนั่งอยู่รถเลย เออ เออ อ้าววิทย์แล้วปะนี่ ไป ไปแล้ว วิทย์แล้ว เอามาหอดเล้าแล้วปะนี่โอ้ อย่า เอาแล้วไปสองขั้นแล้วมา เหลือขั้นหนึ่งบัดนี้ โอ้โห แบบบีเทาะเลย ป้าไว้นั่นนี่เลย จักชอบว่าทั้งหมด ปีนี้
ร้อยห้าสิบปลาย
ร้อยห้าสิบปลายโอ้โห เต็มเหลาอันเนี้ยบัดนี้ อ๋อเหลาห้องบักใหญ่ โอ้เผยสิแล้วสามคันรถเฮอแตะเฮอแตน หลายแคลอรี่ <laughs> พลังงานเหมือนหลายพันแคลอรี่อยู่ไป เลยต่อลบนี้ก็น่าจะแล้วบัดนี้ สามคันรถปุ๊เต็มเต็มเลย เอาเรียบร้อยบัดนี้เที่ยวสุดท้ายโอ้ย นี่มีคำจำว่าละคำแล้วบัดนี้ ไป เลยเลย เมื่อเมื่อ อ๋อมาหอเทิดแล้วบาทนี้ไปเลย
หมดแล้วบอก
โอ้กินข้าวแรงบ่บัดนี้
น่ามาจำเขา
แล้ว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 
หอย
หืม
นี่ประจำเขา
อืม โธ่ปิงไปเลยนี่
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดทาบีปิ้งโหทาบี
ปิงเป็ดโธ่ โอ้หัวทาบีเป็ดนี่ เป็ดหัวทาบีอืม มันสวัสด ต้มผมอันนี้ก็
อืม
โธ่กินช่องเธอแล้วนะ กินเงินนี่อีแล้วก็กินตอนแรกอีบัดนี้ อ่ะเรียบร้อยบัดนี้พอเต็มเล้าทุกคนเลยย่างอีหน้านึงอยู่นี่ก็ ได้ขายแน่นอนเขาเอ่ยปีนี้ <laughs> อืมอย่างหน้านึงพอดีโล่มเดียวแล้วก็เป็นประมาณสองร้อยปลายนี่แหละเขาพะนะ
ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ สองร้อยเจ็ดสิบโล
ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้บ่เลย บ่ได้ลมทางเขาเก่านะอี
โอ้ว้าวเขาเก่า
<laughs> อ่ะ มา มาเติมพลังบัดนี้ โอ้
มาเพื่อจะล่มเชื่อ
อืม
ร่างข้าวเหนียวว่ะ
โอ้
พัดลมพอเขากินแต่นอกไม่ได้เขามีเฮาในนะผู้เจ้า
อืม
รอบได้กินได้พัฒนาอยู่
เด้อเอ้ย
นี่
เท่านั้น
เขามีเฮาได้
ทาบีอันนี้อันนี้ต้ม
กับกิน
เป็ดสดๆเลยอันนี้
โอ้คำมันนี่แล้วน้อง ครบละคำมันนี่ก็
เป็ดสดๆเลยวันนี้ ตำหุ่งกับโคกบักพิลึกบัดนี้โถ เอาโอ้ยเบิ่งจะโคกเจอ
ว่ายเราว่าย
<laughs> มาหุ่งนั่นนี่
เยอะตำลายมีแซ่
อืม บัดนี้แกเชอรถ
หาเบิ่งไม่ได้แล้วในนึง
หอนขนาด
น่ะเขาอยู่นี่ก็มี
เอา
ไม่ไม่จำ
เฮ็ดแล้วเติมพลังบัดนี้
ปั่นข้าวแล้วแล้วก็โหนขึ้นเล้าแล้วแล้วก็อืมรับ รับประทานอาหาร ตอน ตอนเย็นเออกลางวัน
ตอนเย็นแล้ว
มาเหอะกูเฮาก่อนนะ
นี่แหละ
เอาผมเดียวก็ดอแล้วอื่นจะบังเนื้อหนึ่ง
นะ
อืม
มัดไปเอามาอย่างดี
คนหลาก็มีความเว้าแล้ว
เออ
เอาปากล่ะ
จะน้อยวัดเว้าคือคือแน่วัดไปถ่ายคลิป
เออเอ็งคิดอยู่มั้งเนาะ
ผ่านละว่ะ
คันมีข้าวปลาวัดเฮ็ดชะม้ออยู่บ่
อืมโอ้แซ่บครับนี่ถึงใช้เชื่อมตาลอีอยู่นี่
บุ้ง ถ้าติบเข้านี่
น้ำตาลโหซีไข่ผักเทม
ไปตำนี่ไปฮอด
นาน
ข
นี่ละตำ
ครบแล้ว
นอ
การ
อืม
จมูกเดือหมูโก้ยโอเค
โอทาบี
เอาบางเอาไป
กลาง
มาหานะ
อืม
บ้า
ป๋อโอทาบีเอ้ยแซ่บไป
อย่าให้มาตีมีมาได้น้อง
อืม อืม
มันมันยังไม่เห็น
เชื่อสองคนเนี่ยคอมมันจะให้อายกี่ดอ
แล้วกำปั่นเข้านี่นะ
เขาไว้เงี้ยดิ้น
อืม
มืดแล้วยังไม่ไป
อย่างอยู่มออยู่มอ
ถามหากินข้าวโอ้ เฮ็ดมาเชื่อตัวมาตลาดเพื่อให้ทำหากินข้าว
อืม
บ้าไป
มันมือตักมือบางเอิงอย่างเงี้ยมันก็ตักมืออยู่มอ อังเขายังน้อยค่ะ
หมูก็เลี้ยงโง่ก็เลี้ยงควายก็เลี้ยงยุงชงหัดเป้า
วันนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยถือว่าเสร็จพิธีทุกคนเลยทางหน้าคอยทาง หน้าเอยคอยแต่ยังหน้าหนึ่งหน้าเอยแต่สมอแล้วแล้วละเพราะว่าทางนั้นก็บิได้หลายไปเลยสี่ห้าเฮอหนึ่งหน้าทางนั้นก็เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
คลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย